สวัสดีครับแม่มัจฉาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับมาติดตามเรื่องราวความฝันในงวดใหม่ครับ ก็คืองวดของวันที่ 1 มีนาคม 69 ครับท่านผู้ชมครับของคุณแม่มัจฉาครับ ในงวดที่ผ่านมาเลขของคุณแม่ก็ เข้าอีกแล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับคุณแม่ให้แนวทาง 399 กัน
399
369 ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าตัดก็จะเข้า3 เข้า 6336 เนาะครับ
9 6 9 63 จ้า
ก็ สำหรับเลข 3 ตัวนะครับ ที่คุณแม่ให้แนวทางถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมตัดเป็น 2 ตัวด้วยครับเพราะบางครั้งมันไม่มา
ใช่
3 ตัวมาแค่ 2 ตัว
ค่ะ
ครับอันนี้สำคัญมากๆครับท่านผู้ชมแล้วก็เลข 9 กับเลข 6 เนี่ยผมจะพูดเป็นประจำว่า ถ้านำไปซื้อก็ให้กันด้วย
ค่ะ
ครับก็มีประมาณนี้เนาะครับวันนี้ตัวของคุณแม่เองก็บอกว่าได้แนวทางตัวเลขความฝัน
จ้า
ที่จะมาแบ่งปันมาเล่าให้ FC ในช่องของเขยอีสานใต้ได้พิจารณาแล้วครับ
ค่ะ
วันนี้คุณแม่ไปไหนมานะครับ
ไปซอยงานบวชเขา
อ๋อ
งานบวชบ้านให้อ้อยนั่นล่ะ
ครับครับ
มันบวชสองคนลูกชายเพิ่นทั้งสองคนบวชทั้งสองพร้อมกันเลย
เพิ่งกลับมาบ่ครับ
จ้าเพิ่งกลับมา
เพราะว่าผมโทรมาหาคุณแม่เนาะ
จ้า จ้าแม่บ่ได้โทรศัพท์ไปโทรศัพท์เสียเป็นเฮือนแบตมันหมด
คุณ อ๋อครับครับคุณแม่ก็เลยโทรไปหาผมเนาะ
ค่ะกลับมาก็ไม่เห็นเบอร์ลูกตัวนี้ใส่ก็เลยโทรกลับไปหาลูก <laughs> ทันทีเลย
โทรมาถามเรื่องเล่าความฝันครับคุณแม่ว่าฝันแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะฝันเมื่อคืนนี่ฝันสดๆร้อนๆเลย
ครับโอเคครับในรอบนี้ขอให้แตก3ตัวเนาะแม่
ค่ะขอให้แหกตามปัง
ครับ
ปังเลย
อย่าให้คุณแม่เว้าเลยครับคุณแม่ฝันว่าจังไดแน่
จ้า
ครับ
ฝันมาไปกรุงเทพผมเล่นเมื่อคืนนี่
ครับ
ไปกรุงเทพเลยไปเที่ยวภูเขาทอง แต่เป็นสาวไม่เคยไปอยู่ตอนเป็นสาวน่ะนะภูเขาทองนั่น
ครับครับ
คนก็หลายหลายขึ้นไปทั้งสูงสูงผุนยางขึ้นไปทั้งภูเขาทองไปกับหมู่หาหกคน ไปบ้านนี่ ย่างย่างย่างไปย่างไปย่างไป ไอ้พ่อ หลวงพ่อผู้นั้นหลวงพ่อองค์นั้นเพิ่นว่าเอ้า แม่ต่ำคนนั้นเพิ่นว่าจังซี่ โอ้ค่ะอีฉันนะคะแม่ต่ำว่าสิว่าจังซี่นะบัดนี้มันก็เลยว่า อันที่ขึ้นไปสูงสูงเพิ่นว่าขึ้นไปค่ะขึ้นไปขึ้นไปสุดเลยสิขึ้นไปสุดเลยว่าซั่นมันก็เลยว่าขึ้นไปขึ้นไปเพิ่นว่า ขึ้นไปขึ้นไปมันก็เห็นอันนั้นหรอกเพิ่นว่าจังซี่ มันสิเห็นอันของดีเพิ่นว่าจังซี่พระองค์นั้นว่า
อืม
อันเฮ็ดหยังนะหลวงพ่ออยากเห็นอยู่ว่าซั่นขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยเพิ่นว่าย่างขึ้นไปไม่ย่างขึ้นไปก็เห็นอีหลี เห็นเลขอยู่ในหันน่ะนะอยู่ทั้ง อัน ทั้งทุ่งสูงอะนะแนมขึ้นไปเห็นทุ่งสูงอะแดงจึงๆเลยเด้
ยอด
อันเลขนั่นนะ
ยอดเจดีย์บ่แม่
ยอดมันเป็นยอดเจดีย์แบบว่าเป็นคือกำแพง เป็นแบบกำแพงกันน่ะนะว่าเป็นยอดเจดีย์เด้กำแพงกัน
ครับ
อันนี้แม่งมันไปอุ้ยเห็นดีๆแต่กันยกมือไหวจังซี่นะเลขอยู่ในหันน่ะ105เลขอยู่ในอันในกำแพงตัวนั้นนะ
อืม ครับ
บานี้ก็ย่างไปอีกย่างไปอีกก็ย่างไปอีกก็หมู่เพิ่นก็ว่าไปไปไปลงมาลงมาเพิ่นว่ารถก็สิออกแล้วมันสิอยู่หยังโดนแท้อันแม่มัจฉาเพิ่นว่า อันเออไปไปไปเพิ่นอันรถสิออกแล้วบ่สิออกแล้วเพิ่นว่า บัดนี้ก็ไปขึ้นรถคันนี้รถเบอร์รถคันนี้
ครับ
226เบอร์รถคันนี้
ครับ
จำเลยเต็มตาเลยไปขี่ไปขี่ไปผ้าอ้อม อ้อมอ้อมอ้อมภูเขาทองนะรถคันนี้ผ้าอ้อมภูเขาทองอยู่อุ้ยคือสิอ้อมโดนแท้อันญาติก็สิเมื่อยเด้วางสิว่าไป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 กันสิพาไปกินข้าวเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นก็พาไปกินอาหารเพิ่นพาไปกิน
ครับ
อันมีอีหยังลาบเลือดแดงๆนั่นน่ะกิน กินอิ่มจนอิ่มจนอิ่มจนเต็มอิ่มแม่กินอิ่มอิ่มแล้วว่ากลับบ้านกลับบ้านมาสั่นเพิ่นก็พามากลับบ้านกลับบ้านก็หงเมื่อเลย
ครับ
นี่ความฝันมีแค่นี้ล่ะค่ะ
อืม ฝันดีแฮงเนาะแม่เนาะ
จ้าฝันมีแค่นี้ล่ะ
ในรอบนี้ ครับ แม่ฝันว่าได้ไปวัดภูเขาทองครับ
ภูเขาทองจ้าจ้า
วัดภูเขาทอง
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพเนาะ
จ้า
ครับผมก็เคยไปเหมือนกัน
ไปแต่เป็นสาวแล้วแม่นั่นนะ
แต่ก่อน ครับ ผมไป20กว่าปีแล้วแต่ก่อนผมทำงานเป็น messenger
อืม
ครับก็อยู่แถวนั้นแหละเก็บเช็ควางบิล
อืม
ครับ สวยงามมากเนาะแม่วัดแห่งนี้
จ้าแม่นสวยงามเลยภูเขาทองอู้งามกว่าเก่าขึ้นไปทุกสูงสุดๆเลย
ครับ คุณแม่มัจฉาว่าได้ไปกราบพระ
แม่น
แล้วก็เดินขึ้นไปแล้วบอกครับแม่เขาบอกว่าให้ไปเบิ้งของดี
ย่างขึ้นไปเลย จ้า
แล้ว
พระได้เพิ่นบอกนั่น
ครับ คุณแม่ก็ขึ้นไปบอกครับ
จ้าขึ้นไป
แต่มันสิเป็นกำแพงเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับแล้วคุณแม่มัจฉานะครับท่านผู้ชม
ย่างขึ้นไป
เดินขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเห็นเลขสีแดงครับ
จ้า
อยู่ตรง กำแพงเลยเนาะแม่เนาะครับกำแพง
จ้าจ้า น่ะ กำแพง
ที่สีทองนะเนาะครับ
จ้านั่นแหละ
คุณแม่เห็นเลขสีแดงครับท่านผู้ชม105ครับที่คุณแม่พูดเนาะครับ
จ้า
พอเห็นเสร็จปุ๊บคุณแม่ก็จำไว้ครับ
จำไว้ในสมองแล้วมันก่อนจะแกล้งเนาะก่อนจะแกล้ง
พอมักตัวเลขอยู่แล้ว
จ้าตี 3 แม่หุงมาขึ้นมากดเบิ่งโทรศัพท์ตี
ครับ
3คนมักเลขเนาะเขียนไปเลย
ครับหลังจากนั้นพอลงจากภูเขาทองลงมาครับคุณแม่มัจฉาก็ได้นั่งรถ ทะเบียน226 คุณแม่บอกว่าจำได้แม่นเลยเนาะครับ
จ้า จ้าจำแม่นกับตาเลยอันนี้ค่ะนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะ
ครับ ยกให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยครับแม่ นี่ครับท่านผู้ชมทะเบียนรถ226ระวัง229ครับท่านผู้ชมอย่าลืม
แล้วก็ 26
ครับอย่าลืมตัด2ตัวด้วยถ้าเลข3ตัวเนาะครับเป็น22
จ้า จ้า
26แล้วก็ 29ครับ
จ้า ค่ะ
ตามนี้เลยเนาะครับ
ค่ะนี่แหละค่ะ
ตัวเลขแนวทางของคุณแม่ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอเก็บไว้ดูเนาะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายผมจะมาตามอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะแม่บ่เคยฝันสิจ้าเทื่องในฝัน
ครับ แม่เรารถที่คุณแม่นั่งที่เพิ่นพาเที่ยวอ้อม
อ้อมภูเขาทอง
ภูเขาทองนั่น เป็นรถอีหยังนะครับแม่
รถตุ๊กตุ๊ก
เป็นรถตุ๊กๆอ๋อถึงว่า
เออรถตุ๊กตุ๊กสามล้อน่ะนะ
ครับครับ
รถสามล้อตุ๊กตุ๊กในกรุงเทพน่ะ
เพราะว่า ในเรื่องจริงนี่แถวนั้นมันกันส่วนมากแล้วมันสิมีแต่รถตุ๊กๆเนาะ
มีรถตุ๊ก แม่นรถตุ๊กตุ๊กสามล้อปะก็ว่าเพิ่นก็เลยมาชวนไปกินข้าวก็เลยไปกินอยู่น้ำเพิ่น
ครับ อืม ครับ
ก็มีลาบก้อยซอยแซ่หยังบอกหลายกินน่ะ
ครับสำหรับความฝันที่ว่าได้กินลาบก้อยแดงจึงคืงเนาะ
แม่น
คุณแม่ว่าครับท่านผู้ชมกินเป็นลาบดิบบ่ครับแม่
ค่ะลาบดิบนั่นแหละ
อิ่มหนำสำราญ
ค่ะแบบมื้อเช้านี้ไปซอยงานก็เลยกินอีหลี
อ๋อ
มื้อเช้านี้ไปซอยงานบวชเพิ่นอุ้ยแซ่บประจันแม่เราบ่เคยกินอันลาบที่แดงๆน่ะเพิ่นฟัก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 เพิ่นก็เอาเลือดเลือดใส่น่ะ
ครับ
แม่เราบ่เคยกินหรือว่าแซ่บถามเจียวเบิ่งเด้อกินมาสั่นเพิ่นบักหลายหนึ่ง
อ๋อ
เรื่องอีหลีเด้อตัวนี้ที่ไปซอยงานบวชนะ
ครับ ครับ
แม่บ่เคยกินเนี่ยเมื่อคืนก็ฝันว่าได้กินมันมากินยามมื้อเช้านี่อีหลีเลย
ครับปกติแล้วคุณแม่บ่กิน
บ่กินบ่
แต่มื้อเช้านี่รู้สึกว่า
กิน เออ
มันอยากกิน
อยากกิน
อ๋อ
อันมั่วตัวนั้นมันบ่เหม็นบ่คาวเพราะมันไม่กุย
ครับ
กินว่าสั่นกับเจียวนี่ กิน <laughs> ข้าววันห่อบางไงนึง <laughs> ข้าวเหนียว
ฝัน ฝันเป็นจริง
จ้าฝันเป็นจริง
ครับ
อีหลี
แล้วก็เรื่องเล่าวความฝันของคุณแม่เนี่ยได้กินจนอิ่มเนาะ
ใช่
ก็หมายความว่า คุณแม่สิมีโชคเนาะ
ที่มีโซ่บ่ที่
ครับ
เลขที่เขาปังปังบ่
ครับถ้าฝันแบบนี้เนาะ
จ้า
ตามความเชื่อของเฮาที่เคยฝันแม่นบ่ครับแม่
แมน ของ คนสูงอายุ
ครับ โอเคครับก็ขอให้เข้าสามตัว
จ้าขอให้เขาซ้ำโตเขาเล่าเขาไทยปังปังปังไปพุ่นละ
ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ
จ้า ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแม่เว้าให้ฟังก็ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ค่ะ
ก่อนจะจบคลิปให้คุณแม่อวยพรให้ FC หน่อยครับผมในงวดนี้ครับ
สาธุ FC ค่ะทุกทุกคนนะคะขอให้หวยยายเข้าปังปังขอให้ FC ถูกทุกคนทุกคนเงินทองไหลมาเทมาอย่าเก็บอย่าไข้อย่าจนขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะสาธุค่ะ
สาธุสาธุครับขอให้โชคดีทุกท่านคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกๆคนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ